โอเค สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาตอบคำถามพี่คนหนึ่งนะครับ ซึ่งเขาถามมาว่ารถเขาอะเป็นปี 2023 แล้วก็ใช้มา 40,000 โลแล้ว รถเป็นเฟืองขาวแน่นอนใช่ไหมปี 2023 อ่ะพี่เขาก็รู้ แต่ยังไม่มีอาการนะครับ แล้วเขาจะรู้ได้ยังไงคำถามคือเขายังจะรู้ได้ยังไง เขาจะรู้ได้ไงว่าเฟืองอ่ะมันเริ่มไปหรือไม่ไปหรืออะไรไง โดยที่ไม่ต้องแกะดู เนื่องจากเขาไม่มีเวลารถใช้งานตลอดพอจะมีวิธีง่ายๆไหมโอเค เดี๋ยวจัดให้นะครับ แล้วก็ปกติขี่ไม่แรง 70-80 ออกตัวไม่กระแทกขี่แบบถนอมสุดๆถ้าขี่แบบถนอมถนอมมันก็มีโอกาสจะใช้ได้แบบยัน 50,000 60,000 70,000 80,000 โลเลยนะครับสำหรับไอ้เฟืองขาวที่มันเป็นเจ้าปัญหาของ PCX 2023 ซึ่งพอปี 24 เขาก็เปลี่ยนแล้วนะครับ แล้วโฉมปัจจุบันปี 25 เขาก็เปลี่ยนเป็นเฟืองดำแล้ว มันมีแค่เจนปี 23 ปีเดียวที่เป็นเฟืองขาวแล้วมีปัญหาแล้วก็รูดแล้วก็เครื่องพังกัน วันนี้ผมจะมาบอกวิธีง่ายๆนะครับ ง่ายๆเลย โดยที่ไม่ต้องไปแกะ เพราะบางคนไม่มีเวลาไปแกะถูกไหมคือถ้าแกะมันต้องเปลี่ยนเลยแต่ก็อีกอย่างหนึ่งแนะนำว่าถ้ามีเวลาก็เปลี่ยนซะเถอะถ้ารู้ว่ารถตัวเองเป็น2023 แล้วก็เป็นเฟืองขาวแน่ๆนะครับ นี่มันก็ฝนตกผมก็เลยเข้ามาแล้วก็ทำคลิปบอกพี่เขานะครับไม่ได้วิ่งรถ เพราะว่าฝนตกผมจะไม่วิ่ง เพื่อนเห็นตรงนี้ไหมปกติเวลาเราถ่ายน้ำมันเครื่องจะถ่ายข้างล่างใช่ไหม แต่ ทุกคันนะครับ มันจะมีตรงนี้อยู่ตรงนี้มันจะเป็นตะแกรงนะครับ ตะแกรงกองเศษกองอะไร มันไม่ใช่กองน้ำมันเครื่องนะ มันเป็นตะแกรงมันไม่ใช่กองกระดาษ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ย ถอดมาดูได้นะครับ ว่ามันมีเศษอาจจะมีเศษโลหะ หรือเศษอะไรก็แล้วแต่อยู่ในตะแกรงกองนี่ เราสามารถถ่ายน้ำมันเครื่องทางนี้ได้นะครับ ขันออกมาแล้วจะมีตะแกรงเห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหม ถ้ามันมีเศษอย่างนั้นอยู่อ่ะแบบเป็นพลาสติกขาวๆขุ่นๆที่เป็นแบบสีอมน้ำตาลก็คือมันแช่อยู่กับน้ำมันเครื่องอ่ะ นี่แหละคืออาการของรถที่เฟืองเริ่มไปแล้วนะครับ จะมีเศษพวกนี้อยู่ เราสามารถถอดออกมาแล้วก็ ตอนใส่ก็ใส่ให้มันถูกด้านนะ ถอดออกมาดูได้หรือไปให้ช่างเขาถอดให้ก็ได้โดยที่บอกว่าพี่ถ่ายมันเครื่องนะแต่ถ่ายทางนี้ผมจะดูเศษเฟืองว่ามันมีไหมจะได้ไม่ต้องไปแกะฝั่งหม้อน้ำจะได้ไม่ต้องไปรื้อเสียเวลาเป็นชั่วโมง2ชั่วโมงใช่ไหม เราสามารถเช็คได้ใครที่ยังไม่มีอาการแต่กลัวนะครับรวมไม่ใช่แค่ปี 23 นะเคสแบบเนี้ยการทำแบบเนี้ยไม่ใช่แค่ว่ารถคุณเป็นปี 23 แล้วเป็นเฟืองขาวแล้วจะเช็คแบบนี้ แนะนำว่ารถไม่ว่าจะรถปีไหนถ้าเป็น PCX อะไม่ว่าจะเป็นปี 21 22 หรือ 24 25 โฉมปัจจุบันก็ตามแต่ สามารถใช้วิธีนี้เช็คได้หมด เพราะ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นเฟืองดำแต่ว่ามันก็มีโอกาสที่เฟืองอ่ะมันจะสึกหรอได้ใช่ไหมแล้วมันสึกหรอมันก็จะเป็นเศษพลาสติกเล็ก ๆ แบบในคลิปอ่ะนั่นแหละนะครับ แบบในภาพอ่ะ เป็นเศษแบบเนี้ยคือเราสามารถมาเช็คได้ด้วยการถ่ายน้ำมันเครื่อง แต่ว่ามาถ่ายฝั่งเบ้าของตะแกรงกรองน้ำมันเครื่องเอา แค่นั้นเองนะครับ ก็เราก็จะเช็คได้แล้วว่า เฟืองของเราอ่ะยังอยู่ดีหรือว่ามันเริ่มมีอาการแล้วนะครับ คือมันจะไม่มีเสียงบอกนะ ถ้าได้ยินเสียงฝั่งขวาแล้วสงสัยว่าเป็นเฟืองอ่ะ คือมันไปแล้วนะครับ ปกติถ้าเฟืองมันขบอ่ะ เฟืองมันขบอ่ะนะ มันจะไม่มีเสียงบอกเราเลย จนกว่ามันจะ เขาเรียกอะไร ขบไปเรียบร้อยจนใช้งานไม่ได้ จนมันไม่ได้ปั่นน้ำมันเครื่องขึ้นไปฉีดใต้กระบอกสูบอ่ะ หรือว่าไม่ได้ปั่นน้ำมันเครื่องขึ้นไปเลี้ยงระบบเครื่องยนต์อ่ะ มันจะทำให้เครื่องยนต์อ่ะดัง เสียงที่ดังไม่ใช่เสียงเฟือง มันเป็นเสียงของเครื่องยนต์ที่มันไปแล้วนะครับ ก็แนะนำวิธีนี้ละกันนะครับ ง่ายคือเนี่ยง่ายที่สุดแล้ว การเช็คง่ายที่สุดโดยที่ว่าไม่ต้องไปแกะฝั่งหม้อน้ำไม่ต้องไปถอดท่อแกะถ่ายหม้อน้ำทิ้ง แล้วก็ถอดจานไฟถอดอะไรอันนั้นยุ่งยาก วิธีนี้คือง่ายสุดคือสามารถเช็คได้ตอนที่เพื่อนๆจะถ่ายน้ำมันเครื่อง นะครับทำได้ทุกรุ่นทุกปี แม้ว่าจะเป็นเฟืองดำ ก็สามารถเช็คดูได้ มันจะติดอยู่ที่ตะแกรงตรงนั้นแหละ หรือบางคนไม่ได้เป็นเฟืองดำเฟืองรถใหม่ๆอ่ะก็สามารถถอดมาเช็คได้ว่ามันมีพวกเศษโลหะเศษอะไรจากการประกอบมันจะติดอยู่ตรงนี้ มันจะไม่วนเข้าเครื่องไปนะครับ โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกัน แล้วก็ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็ยังไงฝากกดติดตาม แล้วก็กดไลค์ให้ด้วยนะครับ ไม่ได้ลงทุนอะไรแค่เอื้อมมือมากด ไม่ได้เสียเงินไม่ได้เสียอะไรนะครับ เป็นกำลังใจให้คนทำคลิป แล้วก็ ยังไงก็ฝากกดกระดิ่งด้วยละกัน เวลาผมทำคลิปที่มันมีสาระหรืออะไรแบบเนี้ยเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดกันนะครับ อย่างน้อยแล้วก็ใช้รถ PCX 160 เหมือนกัน ใช้รถมอไซค์เหมือนกันนะครับ ไม่ใช่แค่ PCX 160 หลายๆรุ่นหลากๆรุ่นนะครับ ก็สามารถเอาวิธีการแนะนำหรือว่าวิธีการที่ผมเคยทำคลิปสอนทริคถอนอะไรต่างๆ ไปใช้งานได้นะครับ ก็ขอบคุณถ้าเข้ามารับชมแล้วก็กดไลค์กด Subscribe กดอะไรกันนะครับ วันนี้ยังไงก็ลาไปก่อนนะครับ แล้วก็ใครมีคำถามก็ใต้คลิปได้นะครับ ถ้าผมรู้ผมก็จะมาตอบนะครับ หรือถ้าไม่รู้เดี๋ยวจะหาวิธีหาคำตอบมาให้ละกันนะครับ แล้วก็จะมาทำคลิปบอกแบบนี้แหละ ก็กดแจ้งเตือนไว้นะครับ เวลาผมทำคลิปแล้วจะได้ไม่พลาดกัน วันนี้ลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ